ผักดอง เรากินผักดองครั้งแรกเรากินอันนี้ตามเข้าไป
อันนี้เขาเรียกอะไรคะเนี่ย อันนี้เขาเรียกอะไร มาม่าขาหมู มาม่าขาหมู ชามเท่าไหร่อ่ะ ชามเท่าไหร่
ไม่รู้
โอ้โห ชามละ65 บาท คงจะไม่เหลือไว้ให้ตาแล้วมั้งดูทรงแล้วเนี่ย
ไม่เหลือกินเลย
ตาไม่ได้กินแล้ว
ไม่ชอบผักดองเลย
ไม่ชอบผักดองแต่เอามาให้ตา
นายหนูไม่ชอบผักดองอ่ะ
ฮะ
กินด้วยกัน
นั่งไหนดี ตรงนั้นปะ เออเราเลือกลากตรงมัน
เอเอาน้ำอะไร แม่เอาน้ำอะไร
น้ำ อะไรก็ได้
อันนั้นน้ำลิ้นจี่ มีพันธุ์มีกระเจี๊ยบ
เอากระเจี๊ยบ
หวยชาเขียวชาไทยกระเจี๊ยบ
หนูไม่ชอบกินผักดอง
ผักดองไม่เป็นไรเอามาใส่นี่
แค่นี้เองเดี๋ยวแม่กินให้
ผักดองเอาไว้เขี่ยไว้ข้างจานแล้วก็มาเอามาใส่นี่ ผักดองมาใส่นี่
อันนี้ไม่ตกละ
เออ นั่นน่ะ อย่าใช้มือหยิบใช้ช้อน ใช้ช้อนตัก อันนี้น้ำมันหอย เอ้ย อะไรนะ ทอดหอยอะไรนะ เรียกอะไรนะ หอยกระทะร้อน <laughs> น้ำมันหอย อันนี้หอยกระทะร้อน ชามที่สองนะจ๊ะ <laughs> ชามเท่าไหร่ 80 89 โอ้โห กระทะร้อนทะเล น้ำกระเจี๊ยบ <laughs> นั่งถ่ายคลิปคนกิน
น้ำกระเจี๊ยบ ใส่แล้วไม่ต้องใส่เยอะ แอบไอ้ใส่ปากเลยนะร้อน
เคย ใช่เจ้าขานี่แบบเหลืองมากอะ เจ้าขานี่แบบเป็นสีน้ำตาลเลยนะ ทั้งหน้าทั้งผิวทั้งชุดเป็นสีน้ำตาลเลย
โตไวเนี่ย กินเก่งโตไว
หอยทอดจ้า หอยทอดทะเลเหรอ
หอยทอดกระทะร้อนทะเล
หอยทอดกระทะร้อนทะเล กินเลยจ้า ชามนี้เท่าไหร่ 80 บาท
ประมาณนั้น
หนึ่งจานสองคนนะคะไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ ค่ะ ใช่ค่ะ ไฟเบอร์สับปะรดอ๋อทานอยู่ค่ะ อืม สวยจังเลยไปทางไหนอะศูนย์อาหารเรา เจ้าขาไปไหนล่ะ ตาอยู่ไหน ไปศูนย์อาหาร อืม ส่ง
หนูอยากเข้าร้านนี้
เอาอะไร
มันไม่ใช่ห้องน้
นู้นห้องน้ำอยู่ทางนู้นน่ะ ไปบ้าง อื้อหือ มิง มิง มาดูนี่ สวยเกินวะ
อันนี้ทำได้ตาที่ได้เกียรติที่สุดนะ
สวยเกินเจ้าค่ะ
ด้วยค่ะ นี่ทำได้ตาที่
ดูดิ
ที่สุด
ห้องน้ำ นี่ห้องน้ำ อือหือ
ถ่ายรูปตรงกระจก
ตาอยู่ไหนตา
อาหารตอนเห็นตอนบอกว่าอยู่ร้านอาหารอะไร
เจ้าค่ะ โทรหาตาดิ
ำศูนย์อาหารก่อน
วินลองยืนอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้ เออ สวย หนึ่ง สอง สามตัว หนึ่ง สอง เอาถ่ายแม่สิ บันทึกคลิปอยู่นะ
เอา
เอาเอ้ยระวัง
กดถ่ายอันไหนอ่ะ กดถ่ายปุ่มไหน อ๋อ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ไปรออยู่สนามหญ้าเลย
ไป ไป มุ่งไปหาตา มุ่งฮะ อุ้ย น่ารักจัง ดูตุ๊กตาหรือทำอะไร ตาจ๋า มีภู มีภู
เอาหมดแล้วก็ไม่หมด
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ชอบเสื้อผ้าที่มันเป็นผ้าแบบ เอ้ยไม่ใช่อันนี้มันเป็นผ้ามัดเนี่ยชอบแบบผ้าแบบ
มีใหญ่ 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 มีใหญ่